ฮัลโหล สวัสดีทุกคน Morning นะ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะมาทำคลิป work from home ครบ1ปี คือแบบ เฮ้ย มันเร็วมากเลยนะ เหมือนเราเพิ่งทำแบบคลิป work from home วันแรกไปนะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ คือเราก็เลยจะมาอัปเดตเนาะว่า การที่เราได้ work from home เนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากครั้งแรกนะ ที่แบบโอ้โหปัญหาเยอะมากวันแรกนี่คือเราจำได้เลยคือแบบ
คอมก็มีปัญหา แล้วก็อีกปัญหาหลักก็คือจะเป็นปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารใช่ไหมด้วยนโยบายของบริษัทญี่ปุ่นอ่ะคือเขาจะไม่อนุญาตให้เราใช้มือถือ หรือว่าโทรศัพท์ส่วนตัวของเราในการโทรหรือติดต่อ
แล้วก็ห้ามบอกเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวให้กับคนอื่นๆได้รับรู้อย่างเงี้ยเพราะเขาถือว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ยนะ
เพราะฉะนั้นมันก็ยากลำบากในการที่แบบบางทีอะเราจะทำงานกับหัวหน้าเราอะแต่คือเราไม่สามารถที่จะติดต่อได้นอกจากทางอีเมลอย่างเดียวไงซึ่งบางทีมันเร่งด่วนใช่ไหมเราก็ต้องการการโทรติดต่อหรือบางทีแบบเราต้องการติดต่อลูกค้าก็คือทำได้แค่ทางอีเมลไง
แล้วก็ยังมีเรื่องปัญหา อย่างเช่นแฟกซ์คือเราไม่รู้ว่าบริษัทที่ไทยยังมีการใช้ระบบแฟกซ์กันอยู่หรือเปล่า คืออย่างบริษัทเราเนี่ยยังมีการใช้แฟกซ์อยู่นะไม่ว่าจะเป็นการออเดอร์สินค้า หรือว่าจะเป็นการขอใบเสนอราคามา หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็จะมีการใช้แฟกซ์โดยส่วนใหญ่เลยนะ
เพราะฉะนั้นคือเมื่อเราไม่ได้อยู่ออฟฟิศอะเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าแฟกซ์ไหนมันเข้ามาแล้วอะไรเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไม่สามารถเช็คได้นอกจากต้องไปพึ่งให้คนที่ไปทำงานวันนี้ช่วยดูช่วยเช็คให้แล้วก็ให้ส่งอีเมลมาให้เราอีกทีนึงเนี่ยซึ่งมันก็ค่อนข้างลำบาก
อันนี้ก็เป็นปัญหาในช่วงแรกเลยนะ แต่ช่วงนี้คือเราอยากจะบอกเลยว่า smooth ขึ้นมากในการทำงาน work from home คือบริษัทเขาก็ดีนะ มีการแบบ ถามความคิดเห็นว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มีการแก้ไขในเรื่องต่างๆให้มันดีขึ้น ซึ่งณตอนเนี้ยคือแบบอู้หูเรา happy ในการทำงานแบบนี้มาก แล้วก็พูดเลยว่าชินแล้วในการ work from home คือจาก คลิป ที่เราเคยทำเนาะ work from home วันแรกไปที่เราได้พูดประโยคนึงว่าแบบ
คือแบบไม่ work ไม่ work สุดๆ อะไรก็ไม่รู้
ซึ่งพอในวันนี้เราอยากจะกลับคำมากเลย เราอยากจะบอกว่ามัน happy มาก
ก็วันก่อนเนาะยังคุยกับแบบพวกคนที่ทำงานอะนะเพื่อนกันอะไรเงี้ยคุยกันอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติอะแบบ work from home อะระบบเนี้ยมันจบไปแล้วอะทุกคนต้องกลับมาทำงานเหมือนเดิมแบบจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิมแล้วเงี้ยตามเวลา8:30ออกงานก็คือ5:30อะไรเงี้ยจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยเนาะเขาก็คือแบบทุกคนก็คือบ่นกันอะบอกว่าเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะอะไรเงี้ยคือมันชินไปแล้วแบบนี้คือมัน happy แล้ว
คือตอนนี้มีความสุขมาก อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเลย แบบนี้ตลอดไปหมายถึงว่าแค่ work from home นะ แต่ว่าโควิดอะอยากให้หมด <laughs> เข้าใจปะ ก็คือระบบ work from home ของบริษัทเราเนี่ยก็จะเป็นการ มีเวรเนาะใน1เดือนเขาก็จะทำเวรออกมากันใน1เดือนเนี่ยก็คือจะให้เราเนี่ยเข้าไปทำงาน2วัน อันนี้คือในโซนเฉพาะของส่วนผู้หญิงนะ ซึ่งมีกัน3คนที่เราบอกนะ แต่ของผู้ชายเขาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งจะไม่เหมือนกัน ก็คืออย่างของผู้หญิงเนี่ยก็คือจะไปทำงาน2วัน แล้วก็ work from home 1วัน ไปทำงาน2วัน work from home 1วันเงี้ยก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยผัดเปลี่ยนเวียนกันไปเรื่อยๆนะ
แต่นอกจากบางกรณีที่แบบเฮ้ยมันมีงานที่ต้องเข้าจริงๆต้องไปเคลียร์จริงๆหรือว่าวันไหนเช่นแบบหัวหน้าของเราเนี่ยมีงานแต่ว่าเขาเข้าไม่ได้เขามีต้องออกไปทำธุระออกไปหาลูกค้าเอยอะไรเอยต่างๆนานาเขาก็จะมาขอให้เราไปทำงานแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในบางทีอ่ะเราก็เคยมีนะที่ทั้ง week อ่ะหนึ่ง week เลยเราไปทำงาน4วันแล้วก็ได้ work from home แค่วันเดียวอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาอัปเดตกันหน่อยละกันว่าหลังจากที่แบบเราเจอปัญหาต่างๆในการ work from home ไปแล้วเนี่ย พอณตอนเนี้ยมันมีการแก้ไขหรือว่ามีการปรับปรุงอะไรขึ้นบ้างนะ อย่างเรื่องแรกเลยที่เราได้พูดถึงเนาะก็คือเรื่องการติดต่อสื่อสารต่างๆ เรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เราก็ได้โทรศัพท์มาแล้ว ซึ่งก็เป็นของบริษัทเนาะที่เขาให้มา และอีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะที่เราได้บอกไปนะว่าตอนแรกโน้ตบุ๊กมันไม่พอใช่ไหมก็คือจะต้องมีการแบบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนโน้ตบุ๊กกันใช้งาน แต่ณตอนนี้คือ โน้ตบุ๊กครบแล้วนะ ก็คือต่างคนต่างมีโน้ตบุ๊กเป็นของตัวเองในการทำงานแล้ว มันก็เลยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็smooth ขึ้นมากๆเลยนะ เรื่องหนึ่งก็คือเป็นระบบ ซึ่งบริษัทของเราเนี้ยได้ใช้ระบบ ของ Microsoft Teams นะ
นี่นะก็คือเป็นระบบ Microsoft Teams นะก็คือไม่ว่าจะมีแบบเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยของ Office เนี่ยเขาก็จะมีการส่งแชทมาหาเราเนาะตรงนี้เห็นไหมเหมือนมันเด้งหนึ่งเนี่ยก็คือมีคนแชทมาหาเราละเราก็ต้องดูเนี่ยก็คือ เนี่ยตอนแรกเรามีการคุยกันเรื่อง งานเนาะแล้วก็เขาก็มีการพิมพ์มาบอกเรานะว่าเนี่ยมีโทรศัพท์มาหาเรานะอะไรอย่างเงี้ยให้เราโทรกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราว่าระบบนี้ก็ถือว่าเป็นการติดต่อสื่อสารที่ง่ายขึ้นนะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยเขาใช้ระบบอะไรกัน แล้วก็ที่ไทยใช้ระบบอะไรกันโดยส่วนใหญ่นะ แต่สำหรับบริษัทเราแล้วเนี่ยใช้เป็น Microsoft Teams
ก็อย่างที่เราได้บอกไปนะก็จะเป็นการแชทส่งข้อมูลต่างๆให้กันมีการแบบพูดคุยกันเรื่องงานอะไรเงี้ยคือไม่ต้องส่งเป็นเมลอะคือบางทีมันก็ยุ่งยากใช่ไหมก็คือเหมือนเป็นการแชทคุยกันได้เลย
บางทีการประชุมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถประชุมผ่านตรงนี้ได้เลยก็คือมันง่ายดีนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะก็คือเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนาะซึ่งบริษัทของเราเนี่ยก็ได้มีระบบป้องกันข้อมูลการรั่วไหลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ก็ถ้าไม่มีการต่อ Wi-Fi ของทางบริษัทเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเข้าไปทำงานได้ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลต่างๆ ของลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ตัว Pocket Wi-Fi เครื่องนี้มานะ ในการที่ให้เราใช้ทำงานแล้วก็ต่อ Wi-Fi นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปทำงานกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดคุยกันอีกทีนะ แบบถ้าสมมติว่ามีเรื่องอะไรที่เรานึกขึ้นออกเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันอีกทีละกันนะ ตอนนี้เราก็ไปอาบน้ำกันมาเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งถือว่าเป็นการอาบน้ำที่เร็วมากนะ ในวันที่ work from home เพราะตอนนี้เป็นเวลา 10:46 นะเราคือไปอาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นทุกทีเนี่ย คือโอ้โหกว่าจะได้อาบน้ำบางทีก็แบบเย็นเลยก็มีนะ <laughs> คือแบบทั้งวันไม่ได้อาบเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือบางวันก็ไปอาบตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วแต่เราแต่วันนี้ถือว่าเร็วมากๆ ในทุกๆวันที่เรา work from home นะ หน้าเราก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือหน้าสด คือแบบสดมากจริงๆเนี่ย คือแบบแม้กระทั่งแป้งนะ เราก็ไม่ทา คิ้วเราก็ไม่เขียน <laughs> คือเราก็จะปล่อยมันสดแบบนี้แหละ ก็ในวันนี้หนึ่งวันเต็มๆทุกคนก็จะได้เห็นเราหน้านี้เลยนะ ก็คือจะเป็นหน้าสดเลยจริงๆนะ ก็ยังไงก็ ทนดูเราหน่อยนะ อย่าเพิ่งเบื่อเรา อย่าเพิ่งว่าเรานะทุกคน คือเราขี้เกียจแต่งหน้าจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราขอ ทำงานต่อแป๊บนึงแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึง น่าจะเป็นตอนเที่ยงเลยแหละ ตอนทำ อาหารเนาะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกตอนนั้นเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารกินกันเนาะ ซึ่งอาหารที่เราจะทำกินเนี้ย โดยส่วนใหญ่อะคือเราก็จะทำในปริมาณที่เยอะใช่ไหม แล้วก็จะเผื่อไว้ให้เพื่อเป็นอาหาร เอาเป็นข้าวกล่อง ไว้กินที่ทำงานในวันที่เราไปทำงานด้วยนะ เดี๋ยวเราไปทำกันวันนี้เราคิดว่าเราจะทำผัดไทยเนาะ ก็คือคงจะเป็นผัดไทยสูตรของเราอะนะ ก็คืออาจจะไม่เหมือนแบบผัดไทยเป๊ะๆอะแต่ก็ให้ความเป็นผัดไทยละกัน <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปลงมือทำกันเลยดีกว่า นี่นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผัดไทยของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> อาจจะไม่ได้เหมือนผัดไทยแบบจริงๆที่กินตามบ้านเรานะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะ ก็คือจะเป็นอะโวคาโดใส่กับน้ำผึ้งด้วย คือเราชอบมากๆเลยหิวแล้วไปกินกันดีกว่า พอดีเราทำงานไปเนาะเราก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังมีอีกระบบหนึ่งที่เราชื่นชอบนะ <laughs> คือมันสะดวกสบายมากสำหรับเรานะสำหรับคนที่ลืมอย่างเราก็คือว่าเราเนี่ยสามารถสั่งปริ้นเอกสารต่างๆที่เราทำเสร็จแล้วอะไปที่ออฟฟิศได้เลย
คนที่ออฟฟิศเนี่ยพอเห็นมันปริ้นออกมา มันก็จะทุกอย่างเอกสารทุกอย่างมันจะมีชื่ออยู่แล้วใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นของเราเขาก็จะไปวางไว้ที่โต๊ะให้เราเลยนะ ซึ่งถือว่าแบบมันสะดวกสบายมากเพราะบางทีเนี่ยในการทำงานอะแล้วเราทำทำทำเสร็จปุ๊บแล้วถึงเวลาเราก็ต้องมารอวันที่เราต้องไปทำงานแล้วถึงค่อยแบบปริ้นทีเดียวซึ่งบางทีมันอาจจะลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยทำให้เราสะดวกสบายมากอย่างเช่นนะตอนเนี้ยพอดีเราทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราอยากปริ้นเราก็ทำง่ายๆมากก็คือแบบการกดปริ้นสั่งปริ้นปกติเหมือนเวลาเราอยู่ออฟฟิศได้เลยนะแล้วก็ยังมีอีกอันนึงที่เราชอบเหมือนกันก็คือเป็นการแฟกซ์นะระบบแฟกซ์นั่นเองเนาะอย่างที่เราได้บอกไปตอนแรกนะว่า บริษัทของเราเนี่ยยังใช้การแฟกซ์กันอยู่นะ ก็คือว่าบางทีอย่างเช่นสมมติว่าเราต้องการแฟกซ์ไปหาลูกค้าหรือว่าแฟกซ์ไปหาทาง maker ออเดอร์สินค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกดแฟกซ์ส่งไปได้เลย
ซึ่งถ้าเป็นในช่วงแรกที่เรา work from home อ่ะเราจะต้องทำการปริ้นใช่ไหมซึ่งก็อย่างที่บอกนะก็คือปริ้นไปที่ออฟฟิศแล้วเราก็ต้องติดต่อหาคนที่ออฟฟิศเพื่อให้คนที่ออฟฟิศเนี่ยช่วยแฟกซ์ให้เราอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบเฮ้ยมันวุ่นวายแล้วก็มันก็แบบไปรบกวนคนอื่นเขาด้วยอ่ะ
ตอนนี้บริษัทก็ได้มีการทำระบบแฟกซ์ขึ้นมานะ ก็คือ เราก็สามารถกด ตรงเครื่องปริ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกเป็นเครื่องแฟกซ์ได้เลย แล้วก็กดเบอร์โทรศัพท์อะไรปกติ แล้วก็กดส่งไปได้เลย แล้วก็อีกระบบหนึ่งเลยนะที่เราชอบก็คือการดูว่าวันในแต่ละวันเนี้ยมีแฟกซ์อะไรเข้ามาในออฟฟิศบ้างเนาะอย่างเช่นวันนี้เป็นวันที่เรา work from home ใช่ไหมเราก็จะไม่รู้เลยว่ามีแฟกซ์อะไรเข้ามาในออฟฟิศบ้าง หรือบางทีอ่ะเรากำลังรอแฟกซ์จากคนนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะว่าเฮ้ยมีแฟกซ์ตอบเข้ามาหรือยังเงี้ยซึ่งมันแบบเฮ้ยมันดีงามมาก อ่ะทุกคนตอนนี้นะก็เป็นเวลา4โมงเย็นแล้วนะคือแบบโอ้นี่งานเยอะมากถ้าเทียบกับวันอื่นๆที่ work from home นะงานมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้มันจะแบบมีเวลาให้เราแบบพักได้เล่นนู่นเล่นนี่บ้างอะไรอย่างงี้เนาะแต่วันนี้คือแบบงงมากคืองานมาแบบรัวๆๆเลยอะ แต่เราก็เคลียร์ไปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะก็เหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งเลิกงานเนาะก็คือ5โมงครึ่งแต่ว่าวันนี้เรามี seminar กับทาง maker นิดหน่อยนะก็น่าจะใช้เวลาชั่วโมงนึงซึ่ง seminar เนี่ยก็เริ่มประมาณ5โมงเย็นนะใช้เวลาชั่วโมงนึงก็น่าจะเลิกประมาณ6โมงเนาะแต่ว่าเราหิวมากคือแบบอยากกินขนมแต่ที่บ้านไม่มีขนมไม่มีอะไรให้กินเลยก็เลยไปทำอันนี้มาทุกคนก็จะเป็นกีวีแล้วก็ส้มแล้วก็โรยด้วยข้าวโอ๊ตกับคอนเฟลกนิดๆหน่อยๆ ทุกคนสำหรับวันนี้เนาะก็เป็นการ work from home 1 วันของเราเนาะทุกอย่างเคลียร์จบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการฟัง seminar นะก็1ชั่วโมงยาวๆไปเนาะเกือบหลับคือง่วงมากแล้วก็งาน ที่เราต้องเคลียร์วันนี้ทุกอย่างก็เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็ต้องเข้าไปที่ออฟฟิศกันนะ สำหรับการ work from home ของเราครบ1ปีมันก็จะประมาณนี้นะทุกคนทุกอย่างมันก็จะแบบ smooth แล้วก็สบายขึ้นนะกลายเป็นว่าเราก็เลยติดนิสัยการ work from home ไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วคือทำให้แบบความคิดอะในวันแรกที่ work from home กับความคิดในวันนี้คือมันแตกต่างกันมากเลยทุกคนคือช่วงนี้คือแบบรู้สึกว่า happy มากนะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเราก็เลยอยากจะมาถ่ายแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่าการ work from home ที่ญี่ปุ่นครบ1ปี มันเป็นยังไงนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง แล้วก็การทำงานมัน smooth ขึ้นไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันในคลิปแล้วเนาะว่ามันแบบ happy แค่ไหน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนละกัน อ๋อลืม แต่ก่อนที่เราจะออกงานใช่ไหม เราก็ต้องมีการตอกบัตรก่อนเนาะ ก็เหมือนเดิมระบบของบริษัทเราก็คือการกดจิ้มผ่านโทรศัพท์ไปเลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็เหมือนเดิมเนาะช่วยกันกด subscribe ให้เราด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วก็ติดตามกันมาตลอดก็ขอบคุณมากๆนะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Wait a minute. Let